นกสีขาวเยอะมาก เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้เลยค่ะ โอ้โห ตามไปดูตอนนี้แปดโมงจะสิบนาทีแล้วนะคะ คุณครูกำลังจะไปโรงเรียนค่ะ เห็นนกแล้วแบบอืมอดไม่ได้ที่จะไป take photo นะคะ มันเยอะมากเลยค่ะ นกสีขาวๆค่ะ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวนะคะ โอ้โห bird bird ไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดไม่ใช่ไก่นะคะ นกนะคะ นกค่ะนก bird ค่ะ bird โอ้โห โอ้โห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 มาหลายเถอะเนาะ เป็นภาพที่สวยงามมาก โอ้ยอยากไปถ่ายใกล้ๆจังเลยค่ะ สวยมากอะค่ะ สวยมาก เดี๋ยวขอลงไปถ่ายหน่อยเถอะอืมโอ้โหพอเราเดินไปใกล้ก็จะบินว่อนเลยค่ะ บินไปหมดแล้วค่ะเออบินไปหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะอ๋อหมดแล้วค่ะเหลืออยู่ตัวเดียวโอ้โห bird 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 เยอะมากเลยค่ะเอ้ยปุ่นละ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 เพิ่นบินน่ะ ตรงนี้เป็นเป็นนาเนาะ มีน้ำเยอะ มีน้ำไม่เยอะค่ะ แต่มีผักบุ้งอะไรพวกนี้ค่ะปุ่นละบินไปหมดแล้ว เมื่อกี้ยังมาประชุมรวมกันอยู่เลย อ๋อ เกาะตามยอดไม้ค่ะ เกาะตามยอดไม้นะคะ เออให้เกาะตามยอดไม้โอ้นู่นยอดไม้นู่นหลายตัวเลยนะคะเนี่ยเห็นขาวๆอยู่ค่ะ โอ้ เพิ่งเจอมารวมกันเยอะๆ